โย สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Uncle Channel นะครับ วันนี้ผมมีเกมมือถือนะครับสำหรับสาย Survival นะครับผู้ที่ชื่นชอบเกมแนวเอาชีวิตรอด ฟาร์มของแล้วก็อัปเกรดตัวละครของเรานะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม ARM LastWar กลับมาในรูปแบบ Open World นะครับ โดยทีม Achura Game Studio นะครับผมต้องบอกไว้เลยนะครับว่าเป็นเกมที่ผู้เล่นใหม่เนี่ยสามารถเข้าถึงได้ง่ายมากๆนะครับ เพราะว่ามีระบบเรียนรู้และพลังต่อสู้ที่ชัดเจน ผจญภัยไปในโลกสงครามเลือดแบบเต็มอารมณ์มีอุปกรณ์ที่หลากหลายให้เราฟาร์ม ระบบ craft หรือแม้กระทั่งการแลกเปลี่ยนจากผู้เล่น สามารถเล่นปาร์ตี้กับเพื่อนได้ สามารถเข้าร่วมกิลด์และเข้ายึดพื้นที่และที่ขาดไม่ได้นะครับสำหรับสาย พี วี พี เราสามารถต่อสู้กับผู้เล่นท่านอื่น และก็ยึดของเข้ามาได้ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับระบบเกมวิธีการเล่น หรือถ้าอยากจะเล่นไปด้วยกันนะครับก็หยิบมือถือขึ้นมาแล้วก็โหลดเกมในลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ
ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องมาสร้างตัวละครของเรานะครับ เดี๋ยวเราสร้างตัวละครกันเลยนะครับ ย้อน เราก็จะเข้ามาหน้าเกมนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ถ้าเราอยากได้ตัวละครฟรีเพิ่มอีกหนึ่งตัวนะครับ เราต้องมาเล่น Tutorial Mode นะครับ หรือว่าโหมดฝึกสอนก่อนนะครับ ไอ้โหมดฝึกสอน โอเค วิ่งตาม เส้นทางนะครับ ที่เขาให้เดินไปแล้วก็มาเก็บของนะครับ เดี๋ยวผมจะไปแบบด่วนๆเลยแล้วกัน โหมดฝึกสอนก็ไม่ได้มีอะไรยากมาก เขาก็จะสอนเรานะครับ ให้เราใส่ ของต่างๆนะครับ ชุดเกราะพวกหมวกอะไรนะครับ อาวงอาวุธนะครับ ก็ว่ากันไป ให้ถือกระบงกระบองซะด้วย เราก็ต้องมาสู้กับพวกซอมบี้พวกนี้นะครับ ฟาดรัวๆนะครับ ตอนนี้
โหมดฝึกสอนนะครับก็จะสอนเรื่อง basic ให้เรานะครับ หลังจากนั้นนะครับเราจะได้ตัวละครฟรีมาหนึ่งตัว
เราก็จะได้รับตัวละครฟรีนะครับ จัดไป ก็ปลดล็อกตัวละครนะครับ ตั้งชื่อ เราก็จะเพิ่มตัวละครของเราไปในสล็อตได้นะครับ บอกว่ายินดีด้วยคุณฝึกสำเร็จแล้ว โอเค ในแต่ละวันนะครับ เราก็ให้เช็คในซองจดหมายนะครับ จะมีของนะครับฟรีมาให้เราในทุกๆวันนะครับ แล้วก็การเก็บของนะครับ จะมีสองวิธีจะเก็บเข้าไปในคลังของเรานะครับ หรือว่าจะเก็บเข้ากระเป๋าในตัวเลย ถ้าเก็บไปในคลังนะครับ เราก็จะต้องไปในแมปนะครับ เพื่อที่จะไปเอาของเนี่ยเดี๋ยวผมจะเก็บเข้ากระเป๋ากระเป๋าเต็มแล้ว ถ้างั้นก็เก็บเข้าคลังไปเลยนะครับ กระเป๋าผมมัน มันไม่ได้ใส่ เก็บของน้อยๆนะครับเราต้องเอากระเป๋าใส่ในสล็อตไปก่อนโอเค ทีนี้นะครับมาดูในส่วนของการตั้งค่ากันก่อนนะครับ การตั้งค่าก็จะมีหลายรูปแบบนะครับ การควบคุมนะครับ ความไวหรือบังคับทั่วไปนะครับ แล้วก็ gyroscope นะครับ gyroscope ก็เวลาที่เราบิดหน้าจอของเรานะครับ มันก็จะช่วยให้เราเล็งง่ายขึ้นว่างั้นเถอะ ที่สำคัญนะครับ มันจะมีตัวช่วยนะครับ ให้เราเล่นเกมได้ง่ายขึ้นนะครับ การเติมเลือดอัตโนมัตินะครับ หรือว่ากินอาหารอัตโนมัตินะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งไว้ให้มันกินอัตโนมัติละกัน แล้วก็การเก็บของอัตโนมัตินะครับ ให้เราเปิดก็ได้นะครับ หรือว่าจะเลือกเก็บเองก็แล้วแต่ แต่ช่วงแรกผม จะเก็บไว้ก่อนนะครับ อ่า เมนูนะครับด้านขวาบนของเรานะครับ แล้วก็ Tutorial นะครับ ตรงนี้นะครับสำหรับคนที่เข้ามาเล่นใหม่ๆนะครับ ไม่เข้าใจเรื่องอะไรนะครับ เรื่องการสร้างตัวละคร เรื่องคลังนะครับ การปรับแต่งปืนของแต่งปืนอะไรเนี่ยครับ เราหารายละเอียดได้หมดเลยนะครับ การเอาตัวรอดอะไรของเรานะครับ
และสาย Play to Earn นะครับ มีกิจกรรมที่ว้าวจัดๆนะครับ จี เอ็ม Bounty List นะครับ ตั้งราคาหัวไอเทมรับซื้อกลับเป็นเงินจริงนะครับ เขาบอกมาเลยนะครับว่าเราฟาร์มเหนื่อยๆเนี่ยขายของกลับไปให้เกมได้เลยนะครับ ห้ามพลาดกิจกรรมนี้เด็ดขาดนะครับ ติดตามรายละเอียดทาง Facebook ของตัวเกมได้เลยนะครับ
มาทีนี้เดี๋ยวเราจะเข้าไปเล่นนะครับแล้วเราจะไปโซโล่กันดูนะครับ
มาดูในส่วนของเซิร์ฟเวอร์กันก่อนนะครับ ตัวเซิร์ฟที่เราจะเข้าไปฟาร์มของนะครับก็จะเป็นเซิร์ฟหลัก ส่วนเซิร์ฟพรีเมียมนะครับจะเป็นสำหรับผู้ที่มีพรีเมียมติดตัว จะสามารถเลือกเกิดที่ safe zone ได้เลยนะครับ ในส่วนของเซิร์ฟเวอร์อีเวนต์นะครับก็จะเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่มีกิจกรรมนะครับของตัวเกมที่จัดไว้ให้เราเข้าไป เพื่อที่จะหาของและก็แลกเปลี่ยนไอเทมนะครับเปลี่ยนแปลงไปตามกิจกรรมต่างๆของเกม แล้วก็ตัวเซิร์ฟ พี วี พี ในส่วนของเซิร์ฟเวอร์ส่วนตัวนะครับเซิร์ฟเวอร์นี้จะตามมาในภายหลังนะครับซึ่งเซิร์ฟเวอร์ส่วนตัวนี้นะครับเราสามารถจัดเป็นทีมหรือว่าโซโล่ลงในเซิร์ฟของเราเอง เพื่อที่จะได้ฟาร์มอย่างสบายใจไม่ต้องเจอผู้เล่นท่านอื่นนะครับ
ก็เดี๋ยวจะไปเล่นในโซนนะครับเซิร์ฟหลักนะครับ ไอ้ก็จะมีเซิร์ฟเวอร์เยอะแยะเลยนะครับ
ในส่วนของการเลือกเซิร์ฟเวอร์นะครับเซิร์ฟที่หนึ่งที่สองที่เขาเขียนว่า no drop หากเราตายนะครับอุปกรณ์สวมใส่ของเราจะไม่หายไป และเซิร์ฟเวอร์ที่มีรูปธงนั่นก็คือเซิร์ฟเวอร์ที่สามารถเข้าไปทำกิจกรรม guild war นะครับเป็นการแย่งชิงธงนะครับเพื่อยึดพื้นที่ ส่วนเซิร์ฟเวอร์ที่เหลือนะครับก็สามารถเข้าไปฟาร์มแล้วก็ พี วี พี กันได้ แต่หากเราตายนะครับของในตัวเราจะร่วง
โยมาแล้วนะครับเฮ้เดี๋ยวผมน่าจะต้องตั้งค่าปุ่มกดก่อนนะครับ
ตรงนี้เราสามารถปรับวางตำแหน่งปุ่มกดใหม่ได้นะครับ
โอเคทีนี้ เราอยู่ไหนเอ่ยใน map นะครับมันก็จะมีเมืองต่างๆมี safe zone นะครับ safe zone ก็หมายความว่าเราสามารถวิ่งเข้าไปใน safe zone นะครับแล้วก็ไปเก็บของนะครับไปซื้อของซื้อยาซื้ออะไรต่างๆได้เดี๋ยวผมพาไปที่ safe zone ก่อนละกันนะฮะ โย วิ่งมาที่รถเจอปืน ปืนเพียบ ขออนุญาตเก็บปืนก่อนแล้วกันตั้งค่าเป็นแบบว่าเก็บ auto ไว้นะครับวิ่งผ่านของมันก็จะเก็บให้เราเลย แจ่มไปอีกแบบ โอเคทีนี้เราก็มาที่ safe zone แล้วนะครับ safe zone ก็จะมีตู้ เอ ที เอ็ม นะครับ ตู้ เอ ที เอ็ม นี้เราก็จะฝากเงินของเราเข้าไปได้นะครับ เงินก็คือเราต้องไปฟาร์มนะ เออ นี่ก็คือของนะครับ ในคลังของเราก็สามารถมา เอาตรงนี้ได้นะครับจะเก็บของไว้นะครับหรือว่าจะเอาของออกมาใช้อะไรก็ตามใจเราเลยนะครับตรงนี้ แล้วก็จะมีร้านค้านะครับ ขายของ นี่ จะมีพวก magazine อะไรขายนะครับ แล้วก็ของแต่งปืนนะครับทั่วไปมีอาหารมีน้ำนะครับซึ่งเช็คราคานะครับ ราคาค่อนข้างค่อนข้างจะแรงนะครับแต่ว่าของพวกนี้เราสามารถไปฟาร์มหาได้นะครับโอเคเดี๋ยวผมไปฟาร์ม หาของก่อนนะครับผมบอกเลยว่าใครที่เป็นสายฟาร์มนะครับ ต้องชื่นชอบเกมนี้แน่ๆนะครับเพราะว่าเราจะต้องฟาร์มนะครับเพื่อที่จะเติบโตพอเติบโตเสร็จแล้วเราก็จะไปต่อสู้กับคนนะครับสามารถไป พี วี พี ได้แต่ตอนนี้เดี๋ยวผมพาไป ฟาร์มสักเมืองหนึ่งก่อนเดี๋ยวดู map ก่อน ใน map นะครับมันจะมีพวกบอสพวกอะไรด้วยนะ เออเดี๋ยวเราลองไปเมืองที่แบบว่าไม่มีบอสก่อนนี่ไป Rocky Town บนหัวเราก่อนเลยเดี๋ยวลองไปฟาร์มดูนะครับว่าของจะเป็นยังไง ตัวละครก็จะมี stamina นะครับ ถ้าเราวิ่งยาวๆรัวๆก็จะมีการเหนื่อยนะครับต้อง slow down ลงซึ่งความพิเศษของเกมนะครับ ถ้าผมลองกดเข้าไปดูตัวละครนะครับเราสามารถ up level ตัวละครได้นะครับด้วยการที่แบบว่าไปฟาร์มของพวกนี้ครับฆ่าซอมบี้ทำกิจกรรมอื่นๆนะครับในเกม เราก็จะมาอัพ นะครับความสามารถของตัวละครนะครับทีเนี้ยตัวละครของเรานะครับถ้าเราอยากได้เลือดเยอะหรืออยากได้รี stamina เร็วนะครับมันก็จะแบบ เป็นการเลือกสายการเล่นได้เลยนะครับ เราก็อาจจะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้โหอย่างนี้นี่เองอย่างนี้นี่เอง สาวรัวๆมาดี เฮ้ยตัวนี้ตัวใหญ่จังอะ นี่เราก็จะเก็บของขึ้นมานะครับพวกยาพวกอะไร ตอนนี้ผมติดพิษนะครับผมไม่มียาแก้พิษ อ่าเราต้องหาด่วนเลย เพราะว่าเลือดเราจะไหลตลอด ให้ดูสังเกตที่ใต้เลเวลเรานะครับ ถ้าเราติดพิษนะครับเลือดเราจะไหลเรื่อยๆ ไหนเราก็จะได้ตังค์นะครับ ขอยาหน่อยพี่ชาย โอ้โหผมไม่มียาปฏิชีวนะเลย ฝากเงินเข้าตู้ก่อนมีแค่สามร้อยเจ็ดสิบสาม เดี๋ยวไปดูดิว่ายาแก้พิษกี่บาท ร้อยห้าสิบโอเค ขอหนึ่ง ด่วนต้องใช้
จริงๆแล้วในส่วนของยานะครับ drop ง่ายมากแล้วก็มีให้เก็บเยอะมากนะครับแต่ถ้าใครอยากจะซื้อก็ในร้านค้าเลยแต่อาจจะแพงนิดนึง
ก็ต้องเลือกใช้ยาให้ถูกด้วย อุ้ย เข้าไปที่หัวดี ฮัลโหล เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครลอยหลัง ตามรถตามอะไรมันก็มีของนะครับ เฮ้ยผมได้ magazine ว่ะ กระสุน nail gun เพียบเลย เฮ้ยอยู่นิ่งๆดิ เต็มหัวไปดิเพื่อน แล้วผมไปโฟกัสที่การ ฟาร์มเงินดีกว่า ผมว่าช่วงนี้เราน่าจะต้องใช้เงินเยอะในช่วงแรก พวกอาวุธอะไรของเราต่างๆนานา เฮ้ยเลเวลผมอัพเป็นเลเวลสามแล้ว กระเป๋าเราเล็กมาก เดี๋ยวต้องเก็บตังค์ซื้อกระเป๋าใหญ่กว่านี้ผมว่า เราสามารถเล่นเป็นบุคคลที่หนึ่งก็ได้นะครับ หรือว่าจะเล่นในมุมบุคคลที่สามก็ได้ สำหรับการเดินทางนะครับ ถ้า map มันใหญ่นะครับ แล้วเราต้องการไปเมืองที่อยู่ไกลๆนะครับ ให้เรามาที่ ป้ายรถเมล์นะครับ เราสามารถใช้บริการรถเมล์นะครับ เราไปยังจุดหมายที่เราต้องการได้นะครับ เดี๋ยวผมจะไป safe zone ด้านล่างแล้วกัน โอเค ทีนี้นะครับ item เดี๋ยวผมจะไปซื้อกระสุนสักหน่อย มาดูที่ร้านค้าขอเช็คราคาแล้วหน่อย วิธีการเช็คว่าปืนเราใช้กระสุนอะไรนะครับ ให้คลิกที่ปืนของเรานะครับ ตรงนี้มันก็จะบอก magazine อยู่นะครับ ว่าใช้ เอส เอ็ม จี เก้ามิลลิเมตรนะครับ ก็สามารถตามหาซื้อกันได้ แล้วเราสามารถปรับแต่งปืนได้ด้วยนะ เอ่อ ปืนบางชนิด ปรับแต่งใส่อุปกรณ์ attachment ต่างๆได้นะครับ ทีนี้เราผมมาดูแม็ก เก้ามิลลิเมตรนะครับ ยี่สิบ นัด สี่ร้อย สี่ร้อย ดอลลาร์ โอ้ สี่ร้อย ดอลลาร์ก็ราคาแพงนะ เรามีเงินแค่ พันสองร้อย นะครับ อืม แล้วก็บางทีของบางอย่างมันแพงนะครับ มันก็เลยมีอีกหนึ่งระบบนะครับ ที่ทำให้เราเนี่ยสามารถ save เงินได้นะครับ แต่เราต้องขึ้นไปด้านบนนะครับ จากตู้ เอ ที เอ็ม ให้ขึ้นไปชั้นสองนะครับ จะเจอห้อง Furnace Room นะครับ ห้องนี้ก็คือห้องเตาเผานะครับ Furnace Room เข้ามานะครับ จะเจอ เอ็น พี ซี ตรงนี้นะครับ ด้านขวาจะมีโต๊ะคาบของนะครับ โต๊ะคาบของตรงนี้นะครับ ให้เรา เราสามารถเลื่อนดูได้นะครับ ว่าเราสามารถคาบอะไรได้นะครับ พวกชุดเกราะนะครับ พวกปืนต่างๆ พวกกระสุนนะครับ แมกกาซีนต่างๆนะครับ ตรงนี้เราไม่มีแมกกาซีน เจ้าตัวแมกกาซีน เอส เอ็ม จี ให้ craft นะครับ แต่สมมุติถ้าเรามีปืนอย่างอื่น พวก เอ เค หรือ เอ อาร์ นะครับ ถ้าเราอยากจะ craft นะครับ ก็คลิกเข้าไปนะครับ จะมีของต่างๆ ดินปืนแผ่นเหล็กนะครับ เอาแล้วดินปืนแผ่นเหล็กมาจากไหนนะครับ ก็มาที่เมนูนี้ เมนูสุดท้ายนะครับ รูป ไขควงกับประแจตรงนี้นะครับ ก็จะมีพวกนี่ มันก็จะบอกว่าดินปืนเราต้องการอะไรบ้าง ต้องการคกสากซัลเฟอร์ถ่านนะครับ แล้วถ่านทำยังไงถ่านนี่ถ้าเราจะคราฟถ่านนะครับ เราก็ต้อง เอาไม้มานะครับ อะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจะคราฟกระสุนเราก็ต้องเริ่มไปหาไม้นะครับคราฟถ่านคราฟอะไรก่อน แล้วก็หรือจะเป็นวิธีการแลกเปลี่ยนนะครับ ไปที่ร้านค้านะครับ มุมขวาบนตรงนี้นะครับ นี่ร้านค้าจะมีพวกปืนนะครับ พวกชุดเกราะนะครับ หมวกแล้วก็ magazine ขายเช่นกันนะครับ อาทิเช่น ถ้าผมต้องการ เอส เอ็ม จี magazine นะครับ ผมต้องจ่าย อยู่ที่ ห้าสิบสอง นะครับ ห้าสิบสอง เศษเหล็ก ห้าสิบสอง นะครับ แล้วเศษเหล็กเราจะเอามาจากไหนเอ่ย เศษเหล็กเราต้องเอามาจาก ตรงนี้นะครับ เรามาที่ผู้หญิงคนนี้นะครับ เราสามารถแลกเปลี่ยน เศษเหล็กได้นะครับ ด้วยการ เอาของนะครับที่เราไม่ใช้นะครับ มาแลกเปลี่ยนเป็นเศษเหล็กนะครับ อาทิตรงนี้นะครับ ถ้าผมเอาขวานดับเพลิงมา ผมจะได้เศษเหล็กสองชิ้นอะไรประมาณนี้ แม้กระทั่งการซ่อมอุปกรณ์หรืออัปเกรดอุปกรณ์นะครับ ก็ทำได้ที่ตัวผู้หญิงท่านนี้นะครับ ถ้าเราจะ ซ่อมหรือว่าอัปเกรดก็ให้มาห้อง Furnace Room นะครับ ทีนี้มีห้องหนึ่งข้างๆกัน Laundry Room นะครับทำอะไรเอ่ยห้องซักผ้า ลองคุยกับเขาดูสิ ห้องนี้นะครับก็เราจะเอาผ้าสกปรกนะครับ มาแลกเป็นผ้าสะอาดนะครับ เพื่อที่จะเอาไปใช้ในร้านค้าพวกร้านค้า skin อะไรพวกนี้ได้ด้วยนะครับ เอ้ เฮ้ยเดี๋ยวเราไปเมืองใกล้ๆก่อนดีกว่า มีเมืองโอชาวเฮ้ยผมลืมหนึ่งอย่างว่ะ ผมยังไม่ได้อัพตัวละครเลย การฟื้นฟูความอดทน น่าจะใช้รี stamina นะ อัพเกรดไปเลย เออต้องรอ level up เพราะว่าแต้มอัพไม่มีแล้ว ใช้สองแต้มก็คือแจ่มนะ เฮ้ย ตัวเบลอเลย บอสแน่นอน ขอเคลียร์ลูกน้องก่อน มีกระสุนนิดเดียว ยิงไม่โดนอีก เฮ้ยบอสเฮ้ยเสกลูกน้องว่ะ สวยแล้วผม หยิบขวานเฮ้ยบอสอึดนะเว้ย โอ้จะตายจะตาย พร้อมยาพร้อมยา อุ้ยออสบอสโหดบอสโหดต้องเตรียมตัวมา โอ้โห โดนบอสตบ ต้องไปเก็บของตัวเองนะ เนี่ยเราอยู่ในเซิร์ฟธรรมดา ถ้าเราตุยของเราจะร่วง โอเคกลับมากู้ของเรียบร้อยแล้วผมน่าจะต้องฟาร์มหากระสุนให้เยอะกว่านี้ก่อน เฮ้ยกระเป๋ากระเป๋าใหญ่ก็เริ่มขึ้นกว่าเดิมปะ กระเป๋าทหาร ใส่กระเป๋าทหารที่ช่องทล็อตเยอะขึ้นโอ้โหเก็บของได้เยอะขึ้น หวานเจี๊ยบอย่างเงี้ยชอบชื่นชอบ ตรงนี้เราฟาร์มไม้ได้ เพื่อที่จะเอาไปทำเป็นฐานแล้วจะได้ค้าเป็นกระสุนต่อไปในอนาคต จะบอกว่าผมวิ่งมาที่รถเมื่อไหร่อ่ะผมจะเจอ magazine เยอะมากเลยเว้ยเป็นพวกรถรถอะไรแบบเนี้ยจะมี magazine วางอยู่เยอะพอสมควรเลย ผมมีอีกหนึ่งวิธีนะครับที่จะทำให้เราฟาร์มได้เร็วมากขึ้นก็คือลากนะครับ ลากซอมบี้ เยอะๆแล้วก็ซาโอยเลยส่งทีเดียว มา ผมไปฟาร์มมาแล้ว แล้วก็ซื้อลูกกระสุนไปแล้วด้วยส่วนหนึ่งเดี๋ยวผมจะซื้อเพิ่มนะครับเดี๋ยวเราจะไปแก้มือกับเจ้าตัวบอส ว่ามันจะซักแค่ไหนกันเชียว ซื้อ นี่ไง จัดการลูกน้องก่อน อยากรู้ว่า อึดๆตายยากๆแบบนี้จะแจกของดีหรือเปล่า สะกิดไปหนึ่งที นี่นะมีแผนสำรอง กระสุนเนาะเผื่ออยู่ ปืนมาเผื่อ เฮ้ยมันตายมันตาย โอ้ได้เงินพันสามอุ้ยไม่ drop rare มั่งเลยเหรอเพื่อนบอสตุยทุกคน บอสจะเกิด อีกใหม่ในหนึ่งชั่วโมงโอ้โหค่ากระสุนแพงนะ
มา ก็กลับมาแล้วเดี๋ยวดูที่ว่ารอบนี้เราจะได้ของแรหรือเปล่า ได้เงินพันสี่ แงว โอเคก่อนที่เราจะไปล่าบอส เดี๋ยวผมมาซ่อมอุปกรณ์เนี่ยก่อนนะครับ ตอนนี้ก็คือไม้เบสบอลผมมันแตก ซ่อมอุปกรณ์ก็ต้องใช้ตังค์นะครับ แล้วก็ใช้เหล็กที่เราแลกมา อืม จริงๆไปหาใหม่คุ้มกว่านะแต่อันนี้ผมมาเทสให้ดูว่าวิธีการซ่อม มันต้องทำอย่างไร มาเราจะมาลองล่าบอสตัวใหม่ drop ห้าร้อยดอลลาร์เหรอโอ้โหแล้วบอส ชั่วโมงครึ่งนะตัวเนี้ยกว่าจะเกิด แต่ว่ามันบางกว่าตัวสีขาวนะ ผมรู้สึกว่า เดี๋ยวเรามาดูระบบอื่นๆในเกมบ้างดีกว่าระบบปาร์ตี้ก็
คือเล่นกับเพื่อนนะครับ ช่วยกันฟาร์มแล้วก็ แบ่งของกันนะครับ แล้วก็ระบบหนึ่งที่สำคัญนะครับสำหรับเกม Open World แบบนี้นะครับก็คือระบบระบบกิลนะครับ สามารถสร้างกิลนะครับ แล้วก็เข้าไปช่วยกันนะครับ บริจาคกิลนะครับ เพื่อเลยที่จะได้ buff ต่างๆ เดี๋ยวผมขอเข้าร่วมสักหนึ่งกิลเพื่อเข้าไปดูนี่ เราสามารถบริจาคของให้กิลได้นะครับ แล้วเราก็จะได้ buff ต่างๆ นานานะครับ และที่สำคัญนะครับ มันจะมีมันจะมีเซิร์ฟเวอร์นะครับที่มีรูปธงนะครับ เราก็จะเข้าไปเล่นนะครับ แล้วก็ไป ยึดพื้นที่ได้นะครับ ก็จะเป็นการเล่นแบบระบบ guild war นะครับ ผมว่าน่าจะมันดีเหมือนกันนะผู้เล่นแต่ละกิลหลายๆกิลแล้วก็ไป พี วี พี กัน แล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะครับสำหรับกิจกรรมนะครับอีเวนต์ เราสามารถเข้าไปฟาร์มนะครับ แล้วก็ ไปแลกของนะครับที่ เอ็น พี ซี ได้เข้ามานะครับ ก็จะมี เอ็น พี ซี ให้แลกของนะครับ ของใช้ต่างๆนะครับ อุปกรณ์ผมก็ฟาร์มแลกมา ได้ตัวละครแล้วเรียบร้อย สามารถ พี วี พี ได้นะครับ นะครับ เราก็จะได้ ของเซ่นไหว้มานะครับ เพื่อที่จะไปแลกแล้วก็ฟาร์มใน map นี้
สำหรับใครนะครับที่สนใจอยากจะเข้าไปทดลองเล่นตัวเกมนะฮะลิงก์แรกด้านล่างเลยนะครับ ตอนนี้ตัวเกมกำลังจะทยอยอัปเดตไปเรื่อยๆนะครับทางทีมงานนะครับได้มุ่งเน้นพัฒนาในตัวเกมให้ลื่นขึ้นให้ดีขึ้นนะครับหากผู้เล่นมี feedback นะครับหรือข้อแนะนำใดๆนะครับก็สามารถติดต่อไปทางเพจ Facebook ของตัวเกมได้เลย แล้วเจอกันในเกมนะครับทุกๆคน